สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องวัยรุ่นจยดัยนะครับ เราได้สั่งอะไรมาเนี่ยเห็นไหม เป็นของเล่นใหม่เรานะครับ ซึ่ง มาดูกันว่าเป็นยังไงนะ มาดูว่ามันคืออะไรนะ มีใครรู้ปะเนี่ยยี่ห้อเนี้ยมีใครรู้ว่า
ยังไม่ทันได้เปิดคือ
มาดูนะฮะ มีรอยบุบไหมมีนะครับตรงตรงก้น มี มีรอยกระแทกอยู่นะไม่รู้ว่า
นี่ครับที่
มันจะถึง ถึงตัวสินค้าไหมเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับสินค้ายังไม่ได้แกะนะครับยังไม่ได้แกะตรงไหนเลยนะครับเพิ่งไปเอามา จากขนส่งของ แม่เอ๋ยแล้วกัน อ่ะมาแกะอะไรดีกว่ามาเลย ไอ้นี่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าตัวคนอีก เก็บที่อยู่ไว้ด้วยนะ เผื่อได้เผื่อได้เคมว่ะ
แต่ดีๆไม่ชอบชอบอย่างนี้
แกะกล่องนะครับแกะกล่องสั่ง เกินไว้ก่อนนะครับผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ
ของวัยรุ่นลาซาด้าครับ
เราเล่น Lazada มันถูกดี รู้ยังรู้ยังเป็นอะไร อะไร โอเค ลุ้นนะผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน อืม
เดี๋ยว
ก็แพ็คของได้แน่นหนาอยู่ หนาไหม
ไหนเขียนไม่ออก อ้าว แล้วมีอะไร
เฮ้ย
ผมแล้วมีหลายชั้นกัน
ไข่
กันแค่
อันนี้ไอ้จ้า
โป่งเนี่ยเหมือนโป่ง
มันคือโป่ง
เฮ้ยสวยว่ะ
นี่หรือเปล่ามือไข่ของเรา
สวยว่ะ
มาครับมาแล้วครับนี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรดิ แทนแทนไม่มีเอฟเฟกต์ทำเองครับ แทนมันคือ คาฮองนั่นเองนะครับผมนะตัวนี้ ดูความเรียบร้อย
ไม่มีสองชั้นหลายชั้นอยู่
ไหนมันมีแตกตรงไหนไหม
นะฮะ
อันนี้น่าจะก้น นี่ครับมันคือคาฮองนะครับผ
เอ๊ะ
ม
นี่
นี่ เฮ้ยสวยว่ะ
สีดำ
คือยุคือยุ สีดำ
เอ๊ะ
ไหนเพชรเพชรเพชรมีรอยแตกตรงไหนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับโอเคครับถือว่าผ่านนะครับแพ็แพ็คของได้ดีครับ
แพ็คของได้สม
สินค้าจาก Lazada เออ มันราคาถูกด้วยแหละก็เลยเอามา นี่นะครับเป็นยี่ห้อ เอ่อไม่รู้อ่านว่าอะไรแต่ว่าของ ซี เอ็ม ซี นะครับ เป็นแบรนด์ของคนไทยหรือเปล่า เฮ้ย
ไอ้แม่เอาว่ะ
เอาเอาเรื่องเอาเรื่อง
กว่าแล้วเราจะเปิดดูก็เก่งไว้ดี
รับสมัครมือกลอง หนึ่งอัตรา นี่ ใครตีเข้าของฟัง อันนี้มันต้อง test มันต้อง test นะครับพี่น้อง เราได้มาเราก็ต้อง test เราต้อง test ก่อนนะ เอ่อ โอ้ยลำบากยากเย็นไม่มีขาตั้งกล้อง ได้ป่าวะ แป๊บนึงนะ เอามาต่อแล้วนี่ครับ มันแถมอะไรไหมไข่ครับเอาไปเขย่าอย่างนี้เปล่า
โป่ง วัยรุ่นจยดัยฮะโป่ง
นี่หรือเปล่าครับที่มาเอาไดปูง เออ เอฟ ซี จยดัยทุกท่าน วันนี้ จยดัยหรือยัง ไหนๆขอ test ก่อนเลย ขอ test ก่อนเลย ลองลอง เข้าไงวะ
แต่กินแม่งกินสิ่งนี้
เฮ้ยได้อยู่นะพี่น้อง เจ๋วเลยเจ๋วเลย เดี๋ยวเรามาดู ข้างในก็จะเป็น เป็นแส้นะครับเป็น ไอ สาย snare นะครับไม่ใช่ อะไรวะ หรือแหละสาย snare ครับ ก็ ถือว่าดีครับ ดีอยู่งานดีอยู่ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทสั่งจาก Lazada แถมอันนี้มาให้ด้วย อืม ก็ก็เคาะไม่เป็นหรอกก็อยากอยากเอามาเล่นนะ
ฮะ
เคาะไงวะ เหมือนเหมือนตู้ไหมเหมือนเคาะตู้อยู่บ้าน
สู้นอนไม่ได้หรอก
เขาเคาะไงวะผมเคาะไม่เป็นนะเดี๋ยวจะจะเรียนรู้เรื่อย เฮ้ยเอากีตาร์มาเทส
นอนน้อยแต่นอนนะ
เอาเลยเอาลองเคาะดิเคาะไปไหม
ชิว
ขึ้นไปนั่งดีๆ
ๆเฮ้ยไม่ถึง
test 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 เราเพิ่งได้สั่งมานะครับผม ของวัยรุ่นจยดัยนะครับ
เฮ้ยนิ้วสองนิ้ว
เดี๋ยวเสียง
บาร์บี้
เป็นการเล่นมั่วๆไม่ไม่เก่งไม่มีใครเก่งเลย โน ยิงขี้วิ่งไปแล้ว เฮ้ยเขาบูพังแล้ว
อืม ยางมันนี่ยางนี่เดี๋ยว
มันสึกหมดแล้วไปหมดแล้ว อะไรวะ
อืมเอา
ใครมีน้ำใจครับสนับสนุนข้าวโพดไหมผมเลย วู้ อร่อยเนาะ เนยเติม พอจบ ไหนข้อดิข้อดิ
ได้
ใส่เขาดิ มึงเล่นดีกว่า เดี๋ยวพี่เคาะเองเดี๋ยวจัดการเอง ก็ไม่เป็นนะครับผมก็เคาะไม่เป็น
เดี๋ยวคาโป้มันทำได้
ไม่รู้ผมเคาะตรงไหน
ไม่ต้องถ้าเคาะแรงอ่ะมันจะโดนไอ้สายสแนร์ วันไหนสักคนตอนนี้นั้นหนาวแล้ววันน้องทั้งนั้นนั้นหนาวยังจะคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยังน้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆแล้วลาที่เธออ้างว่าวันไหนสักคนตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นนั้นหนาว คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆแล้วลาที่เธออ้างว่า หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมอทุกค่ำเช้าว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมา ไม่ยามค่ำคืนจะหลับนอนไม่อยากกอดนอนอยากกอดเธอ เคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหน ยังคิดถึง ฉันหนาวโดยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแผนของความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไม่ค่อยในยามจะพักฝันเห็นเธอเป็นกิจวัตรมันใจได้มามันรักฉันฝันฉันฝันถึงเธอในคืนที่หลับตาตื่นมาในความเป็นจริงมันไม่มีเธออยู่เคียงข้างโดดเดี่ยวเดียวได้ในความเป็นจริงที่อ้างว้างยังจดจำทุกวาจายังจดจำทุกวาจา วันที่สักคนตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นนั้นหนาวยังที่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆแล้วลาที่เธออ้างว่าวันไหนสักคนตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นนั้นหนาว คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆแล้วลาที่เธออ้างว่า แค่นี้แหละร้องไม่จบ
เฮ้ยถือว่าใช้ได้อยู่ได้ใช้ได้เลยครับทุกคน นี่ก็ เป็นของเล่นใหม่ของเรานะครับ ซึ่งผมชอบเล่นกีตาร์นะครับ เลยซื้อมาไว้เล่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าคุณถ้าใครชอบก็ขอขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หาซื้อได้ครับทาง Lazada ครับ สองพัน สองพันเก้าเอ้ยไม่ใช่พูดผิด พันพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่จะมารีวิวแกะแกะให้ดูนะครับ จากทางพวกเราวัยรุ่นจยไดนะครับผม สำหรับวันนี้ก็
วันนี้
มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับบ๊ายบาย